ขออนุญาตเข้าสู่ เรื่องถัดไปนะครับ คือแผนคาดการเบิกจ่ายนะครับ หลังจากที่เราทำโครงการแล้วนะครับ ตั้งงวดโครงการที่จะเบิกจ่ายเรียบร้อยแล้ว ส่วนต่อมาก็คือส่วนที่เรียกว่าแผนคาดการณ์การเบิกจ่าย ตัวนี้จะเป็นตัวที่ควบคุมความเสี่ยง นะครับ ในการใช้จ่ายเงินของเราด้วยนะครับ รวมทั้งเป็นการประเมินในส่วนของการที่เราจะต้องใช้งบประมาณในแต่ละโครงการได้ด้วยนะครับ โดย ในโครงการแต่ละโครงการเนี่ยนะครับ จะต้องทำการ กรอกข้อมูล แผนคาดการณ์การเบิกจ่ายนะครับ โดยเลือกรายการนะครับ โครงการที่ต้องการนะครับ จากนั้นนะครับทำการ กรอกงบประมาณที่ต้องใช้นะครับ ที่คาดว่าจะต้องเบิกจ่ายนะครับ โดยระบุเป็นเดือน ตัวนี้ผม ตั้งตามเดือนของปีงบประมาณนะครับ คือตั้งเริ่มต้นจากตุลาจนถึงกันยายน นะครับ โดยสามารถที่จะ กรอกข้อมูลในแต่ละช่องของเดือนได้เลยนะครับ ว่าจะมีการ เบิกจ่ายอยู่เท่าไหร่ โดย การเบิกจ่ายตัวนี้นะครับ ก็จะมีการตรวจสอบด้วยนะครับ ว่างบประมาณที่เรา อนุมัติมาเนี่ย ถ้าได้รับการอนุมัติมาอนุมัติมาเท่าไหร่ นะครับ แล้วก็ การเบิกจ่ายเราจะเบิกได้อย่างน้อยนะครับ ต้องไม่เกิน ไม่เกินกับที่ ที่ตั้งขอไปตั้งแต่ตอนแรก คือตอนแรกเราจะอาจจะยังไม่รู้หรอกว่าเราจะได้รับอนุมัติเงินเท่าไหร่ อันนี้ในทาง ในทางที่ที่เราวิเคราะห์เอาไว้นะครับ เราอาจจะขอมา ห้าแสนห้า ห้าแสนห้าหมื่นห้าพันสามร้อย อย่างเงี้ยนะครับ แต่ตอนอนุมัติอาจจะอนุมัติมาแค่ ห้าแสนห้าหมื่น สมมุตินะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ งั้นตอนที่เราทำแผนคาดการณ์นี่ เราก็จะทำแผนคาดการณ์โดยที่ สอดคล้องกันกับงบประมาณที่เราขอ นะครับ เพราะฉะนั้นตอนแรกของการขออาจจะมองไม่เห็นเงินที่งบประมาณอนุมัติมาเลยก็ได้ จากนั้นเราก็ระบุไปให้เสร็จนะครับ ในแต่ละช่วงว่าจะเบิกจ่ายในช่วงไหนนะครับ แล้วก็บันทึกนะครับ ก็เสร็จในส่วนของแผนคาดการณ์การเบิกจ่ายแล้วนะครับ เพื่อให้เห็นภาพง่ายขึ้นก็เลยขออนุญาตนำเสนอในส่วนของรายงานให้เห็นละกันนะครับ เราก็จะมีรายงานเบื้องต้นอยู่สามรายงานหลักๆนะครับ ก็คือรายงานที่เป็นข้อมูลของโครงการ ตัวนี้จะมองเห็นโครงการของในแต่ละปีงบประมาณ นะครับ ออกมาให้นะครับ ก็จะมองเห็นโครงการในแต่ละปีงบประมาณที่กรอกเข้าไปนะครับ ว่ามีการของบประมาณมาเท่าไหร่อยู่ในงบอะไรนะครับ สถานะณปัจจุบันเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็มีในส่วนของรายงานงวดโครงการ ในรายงานงวดโครงการนะครับ ก็จะประกอบแยกออกเป็นแต่ละโครงการให้นะครับ แล้วก็แสดงให้เห็นถึงงวดโครงการแต่ละงวดว่าโครงการเหล่านั้นน่ะมีการขอใช้หรือเบิกจ่ายงบประมาณ ในจำนวนเท่าไหร่และสถานะของแต่ละงวดโครงการอยู่ในขั้นตอนไหน นะครับก็จะเห็นเป็นโครงการโครงการไปอันนี้ในเบื้องต้นผมแยกเป็นคนละหน้านะครับเพื่อเพื่อให้ง่ายต่อการ การการการตรวจสอบนะครับแต่จริงๆสามารถที่จะ ต่อเนื่องกันได้ยาวๆนะครับและรายงานตัว สุดท้ายนะครับที่เราดีไซน์ออกแบบเป็นต้นแบบไว้ให้นะครับก็คือรายงานแผนคาดการณ์การเบิกจ่าย นะครับในแผนคาดการณ์การเบิกจ่ายนะครับเราก็จะมองเห็นเป็นชื่อโครงการแล้วก็มองเห็นใน งบประมาณในแต่ละเดือนนะครับว่าจะมีการเบิกจ่ายในช่วงไหนได้บ้าง รวมเป็นเงินทั้งหมดเท่าไหร่ในแต่ละเดือนตัวนี้ก็จะทำให้เรา คาดคะเน งบประมาณที่ต้องใช้หรือความสามารถในการที่จะอนุมัติงบประมาณ มากน้อยขนาดไหนนะครับในในลำดับหนึ่ง สอง สามนะครับ ก็ จบในส่วนของ ระบบจัดทำแผนดำเนินงานนะครับ มีประเด็น ข้อหารือเพิ่มเติมไหมครับ
<clears throat> อาจารย์คะขออนุญาตสอบถามค่ะ
ครับเชิญเลยครับ
ในในส่วนของแผนคาดการณ์ในการใช้ เงินของโครงการนะคะ
ครับ
แล้วถ้าเวลาเราเบิกจริงไม่เป็นไปตามแผนที่เราคาดการณ์ไว้นี่เราสามารถแก้ไขหรือว่า ในการรายงานมันจะออกมาแบบไหนอะคะ
เอ่อ ในในรายงานจะแยกออกเป็นสองประเด็นนะครับก็คือตัวหนึ่งเป็นแผนคาดการณ์ก็คือแผนคาดการณ์ถ้าพูดตามหลักก็คือแผนก็คือแผนครับ <laughs> ตามคำพูดของของ ผู้บริหารโดยส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าแผนก็คือแผน นะครับส่วนทำจริงก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งใช่ไหมครับ ก็มันก็จะล้อกันสองตัวครับมันจะมีตัวเลขให้เราเห็นอยู่สองตัวเดี๋ยวไปดูอีกทีนึงในเรื่องของการเบิกจ่ายงบประมาณอีกทีนึง ดีไหมครับ เดี๋ยวตอนนี้จะมองเห็นเลขชุดนี้ด้วยครับจะมองเห็นเลขชุดเดียวกันนี้ด้วย เราจะเห็นทั้งแผนคาดการณ์และเงินที่ใช้จริง เราจะเห็นเลยครับ
อ๋อหมายความว่าคือถ้ามันไม่ตรงไปตามแผนก็ไม่เป็นไรใช่ไหมคะ
ก็ไม่เป็นไรครับ
ค่ะ
ก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่า ในในแนวทางของการการดูแลในส่วนของโครงการโดยส่วนใหญ่เท่าเท่าที่ได้รับทราบข้อมูลกับที่ทำอยู่เนี่ย ก็จะมีประเด็นว่าบางครั้งโครงการมันต้องทำเดือนนี้แหละแต่ว่าเงินมันยังไม่มามันก็ไม่สามารถจะทำได้อันนี้โดยพื้นฐานใช่ไหมครับ หรือบางครั้งอาจจะต้องมีงานเร่งด่วนเข้ามางานบางงานต้องชิปต้องเลื่อนมันไม่ได้เป็นความผิดอะไรเลยแต่ว่ามันแค่ไม่สามารถจะดำเนินโครงการได้ตามที่ตั้งใจเอาไว้ อันนี้อันนี้ถูกต้องไหมครับ
น่าจะใช่ไหมคะ แล้วก็
<laughs>
อ่าอีกประเด็นหนึ่งค่ะสมมุติว่านะคะ หนูหนูมีสักสิบโครงการ หนูสามารถอ่าคีย์โครงการทั้งหมดไว้ก่อนได้ไหมคะ
คีย์โครงการทั้งหมดไว้ก่อนได้ครับ ได้ครับ รวมถึงในกรณีที่จำได้ใช่ไหมครับที่เรามีการเชื่อมโยงโครงการกับแผนดำเนินงานต่างๆครับเราสามารถที่จะยังไม่กรอกก็ได้นะครับแต่ค่อยมาเชื่อมทีหลังก็ยังได้นะครับหรือมาตรฐานตัวชี้วัดต่างๆด้วยเหมือนกันคือคือจะตั้งโครงการขึ้นมาก่อนถูกต้องไหมครับ
ใช่ค่ะ คือคือในเทพบัญญัติมันมีโครงการที่เราคาดว่าเราจะดำเนินการอยู่แล้ว
ครับ
ค่ะ หนูหนูก็จะเอาโครงการที่หนูน่าจะดำเนินการทั้งหมดมามาคีย์ไว้ก่อน
ครับใช่ครับสามารถคีย์คีย์ไว้ก่อนได้เลยครับส่วนอย่างอื่นยังไม่กรอกก็ได้ครับส่วนด้านล่างนี้ยังไม่กรอกก็ยังได้เลยครับ
ค่ะ
ถ้าไม่มีประเด็นอื่นขออนุญาต ไประบบถัดไปก่อนแล้วกันนะครับระบบต่อมานะครับก็จะเป็นระบบเมื่อกี้เราแผนดำเนินงานใช่ไหมครับ งั้นขออนุญาตขยับไปเบิกจ่ายงบประมาณเลยแล้วกันนะครับก็จะได้ตอบคำถามของคุณรัตติกรใช่ไหมครับเมื่อกี้ เบิกจ่ายงบประมาณ ในส่วนของระบบเบิกจ่ายงบประมาณนะครับข้อมูลข้างในส่วนข้อมูลพื้นฐานยังคงเหมือนเดิมนะครับ ยังเหมือนเดิมนะครับ ก็ขออนุญาตขยับเข้าสู่ขั้นตอนของการทำงานเลยแล้วกันนะครับก็คือข้อมูล อนุมัติงบโครงการนะครับเมื่อกี้ถ้าสังเกตดูโครงการจะเห็นว่ามันมีบางโครงการที่ผมพยายามจะ edit แล้วมันก็ขึ้น error ว่าไม่สามารถดำเนินโครงการได้เหตุผล เหตุผลก็คือ โครงการมันถูกอนุมัติไปแล้วเราจะไม่สามารถที่จะแก้ไขรายละเอียดข้างในโครงการได้นะครับ ก็ จะต้องแก้ไขก่อนที่จะถูกอนุมัตินะครับแต่ก็จะสามารถที่จะวิวดูได้แหละนะครับไม่ได้ไม่ได้ผิดอะไรนะครับ ซึ่งมันจะสอดคล้องกับระบบตัวนี้ก็คือระบบนี้จะทำหน้าที่ในการอนุมัติงบประมาณโครงการครับว่าสิ่งที่ขอมานั้นน่ะเขา จะได้ งบประมาณเท่าไหร่ด้วยสองก็คือถ้ามันไม่มันอยู่ในร่องรอยหรืออยู่ในขอบเขตโครงการวางแผนของเราอยู่แล้วนี่มันก็ไม่น่ามีประเด็นอะไรมันก็น่าจะแค่อนุมัติแล้วก็สามารถดำเนินการได้เลย นะครับในส่วนนี้ตัวอย่างผมยกตัวอย่างเช่นคอมพิวเตอร์สำหรับปัญญาประดิษฐ์โครงการนี้ครับอาจจะยื่นขอมาที่ ห้าแสนห้าหมื่นห้าพัน อย่างที่ผมบอกนะครับแต่ตอนอนุมัติอาจจะอนุมัติแค่ ห้าแสนห้าหมื่น ก็ได้ นะครับซึ่งเวลาเบิกจริงจะต้องเบิกตามยอดของงบที่อนุมัติเท่านั้นไม่ใช่ยอดของงบที่ขอ นะครับ วิธีการอนุมัตินะครับเราก็จะสามารถอนุมัติได้โดยการยืนยันที่ปุ่ม นะครับปุ่มอนุมัติโครงการนะครับซึ่งก็จะเป็นปุ่ม สีเขียว ติ๊กถูกเนี่ยนะครับอนุมัติโครงการ นะครับ เมื่ออนุมัติโครงการแล้วนะครับ สถานะของตัวโครงการก็จะเปลี่ยนเป็นระหว่างดำเนินงาน ในจังหวะนี้แหละครับที่ทำให้โครงการนี้จะไม่สามารถ edit ได้ในงานเมื่อกี้อีกแล้ว เพราะว่าโครงการถูกอนุมัติแล้วเราไม่ยอมให้เปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะครับถ้าหากจำเป็นจะต้องมีการแก้ไขปรับปรุงนะครับจริงๆนะครับ ผู้ที่มีหน้าที่ในการยืนยันจะต้องทำการยกเลิกการอนุมัติซะก่อนครับโดยกดที่ปุ่มสีเหลืองแทน นะเมื่อกี้จะเป็นปุ่มสีเขียวนะครับเป็นการอนุมัติส่วนปุ่มสีเหลืองจะเป็นการยกเลิกการอนุมัติเพื่อให้โครงการนี้สามารถกลับไปปรับปรุงแก้ไขตามที่ ต้องการได้อีกครั้งหนึ่งส่วนปุ่มวิวตัวนี้นะครับก็จะเป็นรายละเอียดโครงการนะครับก็จะมองเห็นทั้งงวดโครงการอะไรต่างๆด้วย ก็ขออนุญาตเรียนชี้แจงอีกนิดนึงครับ ในส่วนของโครงการแม้ว่าจะไม่สามารถแก้ไขได้แล้วหลังอนุมัติ แต่งวดโครงการยังสามารถแก้ไขเปลี่ยนแปลงได้นะครับ ถ้ายังไม่ถูกเบิกเงินไป นะครับเหตุผลก็คือเพื่อเอาไว้ให้สำหรับโครงการบางโครงการที่จำเป็นจะต้องมีการปรับแก้งวดงานให้มันถูกต้องเหมาะสมหรือเปลี่ยนแปลง จากโดยโดยโครงการของจังหวัดที่เคยทำมาเนี่ยงวดโครงการอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือขยับปรับเปลี่ยนได้ตามความเหมาะสมดังนั้นก็เลยเอื้อให้ตาม โครงของจังหวัดที่เคยทำนะครับซึ่งเชื่อว่าน่าจะทำให้ผู้ปฏิบัติงานน่าจะสะดวกขึ้นนะครับส่วนโครงการใดที่ไม่อนุมัตินะครับก็สามารถที่จะแทงสถานะไม่อนุมัติได้ด้วยเช่นกันนะครับ